โอ้ระวังตรงนี้เป็น ทางโค้งนะครับทางโค้งที่ โค้งซ้ายนะครับแล้วก็
คือคำเดียวจบๆตรงๆเลยเขาเห็นแก่เงินนะ นาทีที่เขานั่งอยู่หน้าจอ
หมอกยังไม่จางนะครับยังไม่จาง ก็ 10 โมงกว่านะครับ10 โมงกว่าหมอกก็ยังหนาแน่นอยู่ อันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของ จุดชมวิวหรืออะไรเนี่ยน่าจะมีรถจอด
นี่อะไรอ่ะ
สิ้นสุดเขตก่อสร้าง อะไรเอ่ยมีรถนะครับมีรถเหลือง
ตู้เหลืองเอ้ยรถเหลืองคันเมื่อวานหรือเปล่า
นะ ให้บริการนะครับให้บริการ
จอมทองอินทนนท์มาจากตัวอำเภอจอมทอง
สูงสุดแดนสยามนะครับที่
เอา
ตู้พัก
2,500 เมตร
ถึงแล้วเหรอ
ขวามือ
พระสถูปอยู่ด้านขวานะครับ
จอดไหนอ่ะเข้าได้ใช่ไหม
ขวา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 
ฮะ
ลองเข้าไปดู
นักท่องเที่ยวเอาแม่เข้า
นั่นแหละเนี่ยขวามือ
ใช่ไหม
เขาจะ
12 องศา
เดี๋ยวดูรถตู้ก่อน อ๋อจริงด้วย
อ๋อมานี่ไงนักท่องเที่ยว tourist อยู่ด้านขวามือเนี่ยเขาบอกไปนู่น
อ๋อเกาเกียร์ผิดโอเค
สถานี
ด้านหน้าก็จะเป็นสถานีรายงานดอยอินทนนท์นะครับ
ตรวจวัด เอลจอม
เราก็ถึงจุดหมายเรียบร้อยนะครับที่ 2,500
นู่นไง ยอด
จากระดับน้ำทะเลนะครับสูงสุด
อันนั้นอยู่นู่น
วันนี้เนาะไม่ต้องไกล
สูงที่สุด ของประเทศไทยเรา เดี๋ยวจะจอดรถนะครับเดี๋ยวก็จะ รายงานอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเราเข้ายัง
ครับก็เป็นเส้นทางนะครับ ที่ดอยอินทนนท์นะครับดอยอินทนนท์150 เมตร นะครับเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับดูกันว่า ก็จะมีหมุดนะครับหมุดก็เป็นไม้นานาพันธุ์นะครับเป็นส่วนใหญ่จะเป็น ไม้ ที่ <coughs> ไม้ของป่าดิบชื้นนะครับ จะเป็นพวกเฟิร์นนะครับ เฟิร์นผู้ไม่ชอบพื้นดินนะครับ จะชอบเกาะอยู่กับ ตามต้นไม้
ที่เป็นป่าทำแบบนี้
เป็นป่าดิบชื้นนะครับที่มีความชื้นที่เฟิร์นค่อนข้างที่จะชอบนะครับอยู่อาศัย นะครับอยู่อาศัยแล้วก็อากาศที่ค่อนข้างที่จะชื้นแล้วก็เย็น ออกหนาวๆสังเกตดูต้นไม้นะครับต้นไม้ เราก็จะไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆเราก็ เดินดูกันนะครับชมบรรยากาศป่าชื้นนะครับที่ความสูง 2,500 เมตรนะจากระดับน้ำทะเลนะครับ สวยงามครับก็ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับค่อนข้างที่จะ มีความชื้นเยอะนะครับความชื้นเยอะ ที่ป่าบนดอยอินทนนท์นะครับป่าบนดอยอินทนนท์ ก็ตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยว นะครับค่อนข้างที่จะหนาแน่นนิดนึงนะครับก็จะมาช่วงนี้ก็ประมาณ 11 โมงนะครับที่ยัง มีความชื้นเยอะอยู่นะครับ สังเกตนะครับต้นเฟิร์นนะครับแล้วก็เป็นไม้ที่ อยู่ในป่าดิบชื้นนะเขาชอบอยู่บนต้นไม้ นะครับ เป็นไม้ที่ไม่ชอบ อยู่บนดินนะครับอยู่บนพื้น อาจจะหาเกาะนะครับแม้แต่ตัวเสานะครับเสาของ ทางเดินนะครับก็จะมีพวก ไม้เฟิร์นนะครับเฟิร์นไม้เล็กนะครับ เจริญงอกงาม เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับสัมผัสบรรยากาศความชื้นความเย็นที่ 12 องศานะครับวัด 12 องศานะครับที่ไม่หนาวมากนะครับก็สบายๆ สำหรับคนที่ชอบอากาศเย็นๆ อากาศชื้น